สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มิ้นมิลเลียนจะมารีวิวมือจับประตูนะคะ เป็นมือจับประตูราคามูลค่า สี่พัน บาท สี่พัน บาท บ้านใครใช้มือจับราคานี้บ้างคะ ส่วนมากนะคะ เราก็จะเห็นมือจับทั่วไปแบบลูกบิดใช่ไหมแบบลูกบิดธรรมดา อันนั้นก็จะมีราคาตั้งแต่หลัก ร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะ ส่วนมือจับที่เราจะมารีวิวในวันนี้จะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะจำไม่ได้ว่า สี่พันสองร้อย หรือ สี่พัน เท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้นะคะ สี่พัน ขึ้นไปนะคะ ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ อ่า สถาปนิกดีไซเนอร์ใช้กันเยอะนะคะ แต่เราจะไม่พูดยี่ห้อนะ ยังไงสนใจเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ พร้อมจะรีวิวให้แบบจัดเต็มจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะคะ อ่า เดี๋ยวดูกล่อง อันนี้กล่องใหม่ก่อน มีแอบเปิดไปแล้วกล่องหนึ่ง ก็ของยี่ห้อนี้นะ ไม่บอกไม่ได้ไม่ได้พูดชื่อนะ อ่าเขาก็จะมีแบบซีลมาให้เรียบร้อยแบบนี้ กล่องก็มูดูแบบหรูหรานะ ด้านด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้นะคะ อ่า ด้านข้างก็จะมีเนี่ยบอกนู่นนี่นั่นพวกนี้นะคะ ด้านข้างอีกข้างนึงก็จะมีบอกเว็บไซต์บอก ข้อมูลนะคะ อ่า โอเค นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ แทนแทนแทน เฮ้ย อ่า เขาจะมี ฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ ในนี้ มือมือจับมูลค่า สี่พัน บาท ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ อ่า คู่มือการติดตั้งนะคะ พวกนี้ช่างก็จะดูเป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะติดตั้งเป็นอยู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมี อ่ะพระเอกก่อนเลย ที่เราเห็นกันทั่วไป ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า เดี๋ยวขอออกมาให้ดู เป็นก้านโยกนะคะ ก้านโยก สีเทาดำนะคะ มันออกแบบ charcoal charcoal จะดำก็ไม่ดำ จะเทาก็ไม่เทานะคะ แต่สวยนะ ดูหรูนะคะ สีเทาดำ แบบนี้สำหรับโยก อ่า มือจับก้านโยกนี้นะคะสำหรับโยกนะคะ หนึ่งเซตเนี่ยก็จะมา คู่หนึ่งนี่แบบนี้ อ่าเอาออกมาให้ดู ก็จะมาคู่หนึ่งแบบนี้เลย ถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะคะ ราคาขนาดนี้น่าจะเป็นพวกทองเหลืองนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะก็เป็นพระเอกเขานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีเบ้ากุญแจ แบบนี้เบ้ากุญแจ ก็มาเป็นเซตนะ สองอัน แล้วก็อันนี้ของอีกฝั่งนึง ก็จะมาเป็นเซตเหมือนกัน สองด้านนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆอันนี้เป็นพลาสติก อันนี้เป็น อ่า เป็นคล้ายๆวัสดุโครเมียมนะคะ แล้วก็มี พวกน็อตเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ พวกน็อตนะคะ แล้วก็มีไส้ตัวนี้ อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ ช่างจะรู้อยู่แล้วนะคะ ในการติดตั้งประตู มันก็จะเป็นหลักการทั่วไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้เนี่ย ก็มี อ้าววิธีการติดตั้ง อุปกรณ์ต่างๆ มาให้ดูด้วย เซตนี้นะคะ ก็ อยู่ที่ราคา อ่า สี่พันเนี่ยยังไม่ครบนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย ตัวนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงที่ ที่เจาะเอ่อเจาะข้างสันสันประตูค่ะ ข้างประตูตรงที่เป็นสันนะคะ เห็นไหมนึกออกยัง เนี่ย เวลามือจับก็จะติดประตูแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วเวลาบิดลงก็อันนี้ก็จะเข้าเห็นไหมคะ นี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จะครบอุปกรณ์ของเขา ก็จะเป็นตัว ไส้กุญแจนะคะสำหรับไขนะ มันก็จะมีมาสองแบบสำหรับบานห้องน้ำกับบานเปิดทั่วไปนะคะ อ่าจะมีสองอย่าง อันนี้บานเปิดทั่วไปนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นรูเสียบ ลูกกุญแจนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นสำหรับไขนะคะอ่า ส่วนของบานห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ นี่บานห้องน้ำด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบบิดไขเหมือนกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้จ้า จะเป็นลักษณะที่สามารถใส่เหรียญ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่ในห้องน้ำแล้วเปิดไม่ได้อย่างเงี้ย เออสมมติว่ามีใครเป็นลมในห้องน้ำและข้างนอกค่ะ สามารถเปิดได้โดยใช้เหรียญเนี่ยค่ะ หมุน เห็นไหมนึกออกไหมใช้เหรียญหมุนปุ๊บ ใช้เหรียญหมุนปุ๊บ ประตูก็จะเปิดได้นะคะ ก็สำหรับเป็นบานของห้องน้ำนะคะ ในหนึ่งเซตของเขาเนี่ยสี่พันเนี่ยก็จะมีตัวมือจับมีตัว อุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ เลือกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างจะเป็นอุปกรณ์ห้องน้ำหรือประตูบานเปิดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะแล้วก็ได้ดีไซน์ที่สวยด้วย แบบนี้แล้วยิ่งมันเป็นทองเหลืองมันก็ยิ่งคุ้มอ่ะ เป็นแบบชุบอย่างดีนะคะเนี่ย โอเคสำหรับ อุปกรณ์ประตูของรุ่นนี้นะเราก็เห็นว่าสวยดีนะคะรุ่นอะไรนะคะก็ลองเอาไป search หากันดูนะคะหรือว่า ใครมีอะไรแนะนำนะคะก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษากันได้นะคะทุกทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ สถามมิ้นมิลเลียนได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ยินดีแนะนำให้นะจ๊ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ดูมือจับมูลค่า สี่พัน กว่าบาทไปแล้วนะคะ สำหรับมือจับนะคะก็มีราคาให้เลือกมากมายหลายแบบเลยค่ะมือจับไม่ว่าจะเป็นมือจับลูกบิดมือจับก้านโยก มือจับพวกนี้นะคะก็สามารถเลือกใช้ได้ตามกำลังงบประมาณหรือหรือเลือกตามดีไซน์ที่เข้ากับบ้านนะคะเข้ากับดีไซน์การตกแต่งบ้าน เรานะคะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะเลือกใช้ของที่เหมาะสมกับตัวเองไม่ว่าจะเรื่องราคาเรื่องดีไซน์ฉะนั้นนะคะ มีอะไรอยากปรึกษาสอบถามมินมิลเลียนนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ